เถิดพยุคยี
เข้ามา
เสด็จพี่ระวังตัวนะไหมคะพยุคยี
เข้ามา
ฉันขอร้องเถอะฉันก็มีสามีแล้ว เสด็จพี่ระวังตัวนะไหมคะ เจ้าพี่หยุดนะ เจ้าพี่ เจ้าพี่ พยุคยี ฉันขอร้องเถอะ อย่าทำอะไรเสด็จพี่เลย มึงใครอยู่ใครนอน แล้วฉันก็มีสามีแล้วด้วย
พอเถิดน้อง
เจ้าพี่
บัดเวลานี้เราพ่ายแพ้ แก่พยุคยีแห่งตะเกิงใหม่ เอาเถิด ขณะนี้ข้าพเจ้ามหาราชา เป็นผู้ปราชัยต่อเจ้า เจ้าจะทำเยี่ยงไร จะฆ่าข้าพเจ้าให้ตายก็เชิญเถิดพยุคยี
ไอ้สิ่งนี้กูไม่ต้องการ สิ่งเดียวที่กูอยากจะได้ ก็คือมหาราณีมาเป็นคู่ครองกับกู และตอนนี้มึงก็อยู่กับมหาราณี กูอยากจะรู้นะ มึงเอาพระหัตถ์ด้านไหน ที่โอบกอดมหาราณียังมีความสุขวะ
เจ้าพี่
ถ้าเจ้าอยากจะรู้ เราจะบอกให้เจ้าได้รู้แจ้งแก่ใจ พระหัตถ์ที่เราจะมอบความอบอุ่น ให้กับคนรักของเรามหาราณี นั่นคือพระหัตถ์ด้านซ้าย ของข้าพเจ้ามหาราชา
ทางซ้ายกูขอ
เจ้าพี่ เจ้าพี่
โอ้ย
พยุคยี
โอ้ยมันจะมากเกินไปแล้ว
พยุคยีฉันขอร้อง
ไอ้พยุคยี
เจ้าพี่เป็นอย่างไรบ้าง
มหาราณีน้องพี่
พยุคยีได้โปรด
แล้วประหัตถ์ด้านไหน
เจ้าพี่
ที่มึงจับดาบ ออกทำศึกทำสงครามไปต้านศัตรู
พระหัตถ์ที่กูเอาไว้ต่อกร กับพวกเราศัตรูคนชั่วๆเยี่ยงมึงนั่นหรือ ก็คือพระหัตถ์ด้านขวาของ
งั้นกูขอ
ยา
เจ้าพี่ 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 พยุคยี ได้โปรดเถอะ
และสิ่ง
อย่าทำอะไรเจ้าพี่อีกเลย
สุดท้าย
เจ้าพี่เจ็บตรงไหนบ้าง
ที่กูต้องการ มันอยู่ในร่างกายของมึง
ฆ่ากูเถิดไอ้พยุคยี
ถ้ามึงไม่มีสิ่งนี้ มึง จะใช้ชีวิตอยู่ยังไง ขาขวากูขอ
เจ้าพี่
หุบปากของมึงซะ มึงจะเอาอะไรมาสู้กับกู
มึงฆ่ากูให้ตายซะเถอะ แต่มึงทำเยี่ยงนี้กับกู กูจะอยู่เป็นเช่นไร ฆ่ากูเถิดพยุคยี
มหาราณี
พยุคยี เธอบอกว่ารักฉัน แล้วเธอทำร้ายผู้คนแบบนี้ ใจของเธอทำด้วยอะไร เธอนั้นมันสัตว์ชัดๆเธอก็รู้ดี ว่าฉันมีสามี และฉันก็มีลูกแล้ว ทำไมล่ะ
มหาราณี นี่เธอก็เห็นสภาพของหัวเธอแล้ว
เจ้าพี่
แขนก็ขาดสองข้าง ขาก็มีอยู่ข้างเดียว นี่เธอยังจะอยู่กับมันอีกเหรอ อันนี้ดีกว่า มาเป็นสมบัติของพี่ดีกว่า กลับไปในเมืองไปอยู่กับพี่
พยุคยี
ไปใช้ชีวิตอยู่ความสุขด้วยกัน
ฟังฉัน ไม่
ทำไมล่ะ
เธอฟังฉันให้ดีนะ เจ้าพี่ของเราไม่ครบอาการ32ก็เป็นเพราะแกเพียงคนเดียว ถ้าผู้ชายทั้งโลกนี้ มีแกเพียงคนเดียว ฉันมหาราณีก็จะไม่ขอมีผัวอีกต่อไปจำไว้ฉันเกลียดแกไป
ปากคอเราไร้จริงนะ
สารเลว
กูพูดทุกหนทาง ก็ยังไม่ยอมก็ดี พูดขนาดนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้น ดวงตาของมึง
พี่ขยี
ก็อย่าได้มองใครๆเลย
พยุขยี เจ้าพี่
พระบิดา
ผมฉันมองไม่เห็นแล้ว
ไอ้คนชั่ว
เสด็จพี่เป็นยังไงบ้าง
ข้ามีนามว่าบาสลอง พระบิดา บุตรชายของ สุธรรมราชา มึงเป็นใคร
ตัวเอง ให้นางพยุคยี ที่กูมาในวันนี้ ก็อยากได้แม่ของมึงมาเป็นเมียของกู
ไอ้ชาชั่ว มารดากูมีคู่ครองอยู่แล้วแต่มึงยังกล้าทำ
นี่มึงกล้าจะสู้กับกูเหรอขนาดพ่อแม่ของมึง ยังตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มึงเป็นใครกันวะที่จะมาสู้กับกูได้
เอาเถอะ ถึงกูจะเป็นเด็กแต่กูก็ไม่กลัวแม้ความตาย มา ถ้ามึงเก่ง
น้องของพี่
กูจะขอรอสักหน่อย
ฆ่ามัน
พระบิดา พระบิดา
สั่งสอนมันซะ
มึงทำอะไร
บาสลอง กูนับถือใจมึงมาก มึงนั้นมีความจองหอง พยองการ ใจมึงช่างเด็ดเดี่ยว
มึงทำอะไร
หยุด
พระบิดา ไอ้คนชั่ว ทำไม กูแพ้แล้ว ดาบในมือฆ่ากูทิ้งเลย
มันง่ายเกินไป ตอนนี้พวกมึงนั้น ก็เปรียบเสมือนลูกไก่ในกำมือของกู ครั้นกูจะบีบมึงก็ตาย กูจะคายมึงก็รอด เอาไงดีท่านพี่ ให้กำผมชั้นนั้นฆ่ามันเลยหรือไม่
ช้าก่อนน้องพี่ ไอเด็กไม่สิ้นกินน้ำนม
ทำไม
ป่าของมึงช่าง น้องพี่ พี่ว่าแค่สั่งสอนมันก็พอ อย่าไปฆ่ามันเลย ถือว่ามันเนี่ยเป็นเด็ก อย่าไปรังแกมัน
อย่ารังแกกูมึงก็จะทำร้ายกูดิมึงไปได้แล้ว
อย่า
ถ้างั้น
ไม่ฆ่ามัน
ไม่ฆ่าใช่ไหมพี่ถ้างั้นก่อนที่เรานั้น จะกลับสู่เมือง
ทำอะไร
ผมนั้น จะขอฝากรอยแผลไว้ที่ใบหน้ามันก่อนแล้วกันนะพี่
ทำอะไร มึงทำอะไร
ถ้างั้นแล้ว มึง เตรียมตัวแล้ว
โอ๊ย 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 โอ้
ทำดีมากน้อง ไอ้มหาราชา ใจเย็นก่อนสิวะ จงจำไว้ให้ดี ถ้าพวกมึงเนี่ยอยากแก้แค้นกูเมื่อไหร่ กูจะรออยู่ที่เมืองตะเกิงไหม
พยกขยี ไอ้คนชั่ว โธ่ เหมือนน้ำมาเหน็บ เจ็บปวด ผมเหมือนถูกขวดด้วยเส้ ก่อนมันจะจาก ฝากรอยแผล ตกเป็นผู้แพ้ คนสาม ต้องเสียแผ่นดิน สิ้นอำนาจ ต้องมา เสียชาติตัวเอง มันมาหักโหม ข่มเหง มันเอา ความเก่งมายาม กูโตเมื่อไหร จะไปกำจัด ล้างแค้น ไอ้สัตว์ สงคราม พระบิดา พระมารดา ทหารทั้งหมดฟังคำข้าบาสลอง ต่อไปนี้ ข้าจะตั้งกฎ ขึ้นมาใหม่3 ข้อ ข้อที่1ทหารทุกคน สู้และห้ามแพ้ ข้อที่2ห้ามพูดคำว่าชีแคแตกเบอะวะ ส่วนข้อที่3ทุกคน ห้ามยุ่งเกี่ยวกับน้องสาวของข้าศรีจันทรา หากใครขัดคำสั่ง กูบาสลอง จะขุดหัวมันด้วยมือกูเองพระบิดา